มาครับทุกคนเดี๋ยวทดสอบความจุแบตเตอรี่ของ เอ เอ นะครับ ตัวนี้เป็น เอ เอ นะ อ่า เป็น เอ เอ ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็น สาม เอ Triple A นั่นเองนะครับ อ่า รอบนี้จะเป็น Yonii Yonii นะ Yonii อ่า มี หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมนะ อ่า ราคาโอเคนะ ถือว่าราคาไม่แพง พวกนี้ราคาถือว่า ราคาโอเคเลยนะครับ ไม่ได้สูงอะไรมากมาย แล้วก็จะมี นี่ Beston นะ Beston ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมนะ อ่า มี Beston แล้วก็มีโจ้ Bmax นะครับ Bmax ตัวนี้ มิลลิแอมค่อนข้างสูงเลยอะ สามพันหกร้อย ทั้งสองตัวเลยนะครับ Bmax สามพันหกร้อย มิลลิแอม เออ เอามาทดสอบคู่เลย เพราะอยากรู้ว่ามิลลิแอมสูงขนาดนี้ พอทดสอบออกมาแล้วอ่ะ มันจะได้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เริ่มเลย เอา Bmax เลย โอเค Bmax สามพัน แล้วก็เข้าโหมด อ่า เทส นะครับ ทั้งสองตัวเลย Bmax เข้าโหมด เทส อ่า แล้วก็ Beston นะครับ Beston ตัว พันสองร้อย คือที่ทดสอบ Bmax ทั้งสองตัวเลย เพราะว่ามิลลิแอมมันสูง พวกที่มิลลิแอมสูงๆอ่ะ ผมอยากจะรู้ว่ามันจะดีและเสถียรไหมอ่ะ นะครับ อย่างพันกว่าเนี่ยคือปกติแหละ สำหรับ สอง เอ โอเค ไป เดี๋ยวไปดูตอนจบกันว่า เทสออกมาแล้วเนี่ย สามยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อไหนอ่ะ น่าสนใจแล้วก็น่าจะลงทุนซื้อมาใช้ เพราะว่าแบต เอ เอ กับแบต สาม เอ เนี่ย เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเลยนะ ในเครื่องใช้ชีวิต ในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ทั้งรีโมท ทั้งอะไรพวกนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับถ่านทั้ง สี่ก้อนนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่ายี่ห้อไหนที่คุ้มน่าใช้บ้าง เออ คุ้มค่ากับเงินของเรา ยี่ห้อแรกจะเป็น โยนิ โยนินะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอม วัดค่าแล้วออกมาได้เท่าไหร่ เอ้า โยนิวัดค่าออกมาแล้วได้อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก โอเค ถือว่าใช้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ อ่า ประจุไฟกลับไปได้พัน พันห้าร้อยแปดสิบห้า ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่สำหรับ พันแปดร้อย มาดูตัวที่สองนะครับ มาดูตัวที่สองนะ Beston พันสองร้อย มิลลิแอม Beston ได้ สามร้อยหกสิบสี่ และประจุไฟได้ สี่ร้อยกว่า เออ ไม่ ไม่ work เลย ไม่ ไม่ work เลย หายไปเยอะ หายไปเยอะ พันสอง กับ สี่ร้อย กว่ากว่านี่คือ ไม่ ไม่ถึงครึ่งด้วย อ่า ไปดู Bmax ดีกว่า Bmax บอกว่าตัวเขาประจุไฟได้ สามพันหกร้อย ถือ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ถ้าดูตัวเลขเนี้ย แต่เราไปดูกันว่าผลจากการวัดค่าจะได้เท่าไหร่ครับ ได้ พันเก้า พันเก้า กับ สามพันหกร้อย จริงๆ พันเก้าร้อย อ่ะ ถือว่าตัวเลขเยอะเลยนะ แต่ถ้าเทียบกับ แต่ถ้าเทียบกับ สามพันหกร้อย อ่ะ ก็เกือบ เกือบจากครึ่ง เกือบจากครึ่งครึ่ง แต่ถ้าดูจากเงินที่จะต้องซื้อแล้วได้ อ่า เอา เอาได้ค่าที่วัดเนี่ย ถือว่าคุ้มนะครับ สำหรับ Bmax นะ ถ้าไม่ดู ถ้าไม่ดูตัวเลขที่เขาระบุมา เลขที่วัดได้ อืม ทั้งการประจุไฟทั้งการใช้ไฟไปเลยเนี่ย พันเก้าร้อย เนี่ย ใช้ไฟได้ พันเก้าร้อย ถือว่าคุ้ม ประจุไฟได้ สองพัน ดูตัวที่สี่ว่าจริงไหม Bmax ทั้งสองตัวนี้เป็น Bmax เหมือนกันนะ Bmax สามพันหกร้อย นะ ดิสชาร์จไปได้ สองพัน ประจุไฟได้ สองพันสองร้อย ถือว่าสำหรับการความคุ้มค่าเงิน Bmax ถือว่าคุ้ม แม้จะ แม้จะวัดค่าแล้วจะไม่ใกล้เคียงกับที่ <coughs> ที่ตัวถ่านเนี่ยระบุไว้ถึงจะไม่ใกล้เคียงแต่ว่าตัวเลขที่วัดค่าได้ถือว่าคุ้มสำหรับเงินที่จะต้องเสียไปนะครับ เอาเป็นว่าเงินที่จะต้องเสียแล้วมันคุ้มค่าก็คือตัว Bmax จะคุ้มกว่าได้ถึง สองพัน สองพัน กับ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยโอเคเลยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ขึ้นตัวเลขให้ดูแล้วนะครับ
มาอันนี้เรามาดูแบตเตอรี่ Triple A หรือ สาม เอ กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสีเขียวที่ไม่ได้สกรีนยี่ห้อ แล้วก็ไม่ได้สกรีนว่าความจุเท่าไหร่ แต่ร้านเคลมว่า สามพัน มิลลิแอมป์ซึ่งสูงมากๆ แล้วก็เป็น Beston ตัวนี้ที่เคลมไว้ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Yonii นะครับ Yonii ตัวนี้เคลมไว้ที่ แปดร้อย มิลลิแอม แล้วก็ โซนี่ โซนี่ตัวนี้เคลมไว้ที่ สี่พันสามร้อย โอ้ ตัวที่เคลมสูงๆคือไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวัดออกมาแล้วได้เท่าไหร่ เอาโซนี่ก่อนเลยโอเค test แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้ สามพัน มิลลิแอม Beston หนึ่งพันสามร้อย เออ น่าสนใจนะ Beston หนึ่งพันสามร้อย ขอให้ได้นะ แล้วก็ Yonii Yonii นี่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ แต่ว่าเผอิญว่าเอาเคลมไว้ต่ำ ไม่แน่ใจว่าจะได้ถึงไหมมาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับถ่าน สาม เอ หรือ Triple A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประจุไฟของแต่ละยี่ห้อจะได้เท่าไหร่ตามที่เคลมกันบ้างไหม หรือใกล้ๆเฉียดๆกันบ้างไหมนะครับ ไปเริ่มดูกันเลย เดี๋ยวผมดู อ่า อย่าง โซนี่ ตัวนี้นะ เขาเคลมว่า สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ ซึ่งเจ้าตัวเล็กๆ และเคลมสูงขนาดนี้ผมก็แบบบอกเลยว่าน่าจะไม่ได้เท่า เท่าที่เคยลองวัดวัดจากหลายๆยี่ห้อนะ มาดูกันเลยของ โซนี่ โอ้ ช่องที่หนึ่ง โซนี่นะ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ discharge ไปได้ เก้าสิบแปด มิลลิแอมป์ หูย ต่ำเวอร์จริง แล้วก็ประจุไฟกลับคืนไปได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์ โอ้ แปลว่า โอ้ ไอ้เจ้าตัวนี้คือ สภาพแย่มาก สภาพแย่มากเลยนะ ถือว่าไม่ผ่านเลยอ่ะ ไม่ผ่านเลย เดี๋ยวไปดูเจ้าตัวเขียว ตัวเขียวนี้ไม่มียี่ห้อ ไม่มียี่ห้อ แล้วก็ร้านเคลมว่า สามพัน มิลลิแอมป์ ไปดูกันนะครับ ช่องที่สอง เฮ้ย ตกใจมาก มันผิดพลาดอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันได้ สี่ มิลลิแอมป์ แล้วประจุไฟกลับเข้าไป ก็สี่ สี่จริงๆอ่ะ โอ้ย ทำไมมันขนาดนี้อ่ะ จริงๆ ตอนแรกอ่ะ มันเสร็จไปแล้วรอบนึงนะ ตัวเขียวเนี้ย แล้วผมก็เลยเอา เอาอีกก้อนนึงมาลองดู เพราะว่า ก้อนก่อนหน้านี้ที่ชาร์จ มันก็ได้ประมาณเนี้ย สี่ มิลลิแอมป์เหมือนกัน แล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปได้สี่ นี่คือก้อนที่สอง ก็ยังได้สี่อยู่ คือมัน มันมีอะไรผิดพลาดไหม เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาวิธีอีกทีนึง ไปดู Beston ดีกว่า Beston ช่องที่สาม Beston Beston ได้ แปดร้อยหกสิบเก้า มิลลิแอมป์จากที่เคลมเอาไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย เฮ้ย ข้อยังชั่วหน่อย แปลว่าเครื่องไม่ได้ผิดพลาดนะ เครื่องไม่ได้ผิดพลาดแต่ไอ้เจ้าสองตัวนี้มันต่ำจริงๆ Beston ได้ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ จาก หนึ่งพันสามร้อย ได้ แปดร้อยหกสิบเก้า เอ้ย ถือว่าดี โอเค ชาร์จกลับเข้าไปได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ดีดี ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ <laughs> ประสิทธิภาพกับ อ่า ประจุไฟนะ ถือว่าดีอยู่นะ ไปดู Yonii อ่า Yonii Yonii ตัวนี้เคลมไม่สูง Yonii ตัวนี้เคลมที่ แปดร้อย มิลลิแอมป์ไปดูนะครับ ได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า เฮ้ย เลขสวยว่ะ ตลกด้วย ห้าห้าห้า ชาร์จไฟกลับเข้าไปได้ หกร้อยหกสิบเจ็ด เออ ก็ถือว่าใกล้ ใกล้เคียงนะ ถ้าพูดถึง Yonii นะ แปดร้อย มิลลิแอมป์เราได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า ถือว่าใกล้เคียงแล้วก็สูงอยู่ <coughs> ในราคาที่ใกล้ๆกันนะ Yonii กับ Beston สองตัวนี้ถือว่าได้นะ ได้นะ แต่ผมแปลกใจเจ้าสองตัวนี้ว่ามันต่ำขนาดนี้จริงเหรอ เจ้าโซนี่กับเจ้าที่ไม่มียี่ห้อเนี่ย มัน มัน มันแบบ สี่ มิลลิแอมป์มันเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองใช้เครื่องชาร์จโดยเฉพาะของถ่านชาร์จเลยของโซนี่ตัวนี้นะครับ โซนี่ตัวนี้เป็นของแท้เลยนะ เพราะว่าซื้อมาเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว ซื้อมาพร้อมกับกล้องของโซนี่ที่ศูนย์โซนี่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย ใหม่กริบเลยนะ อ่า โซนี่เป็นตัวนี้ประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว ซื้อที่ศูนย์โซนี่ ซึ่งประจุไฟจะไม่แรง ประจุไฟจะน้อยมากเลย เพราะว่าสมัย สิบ กว่าปีที่แล้วเนาะ ประจุไฟมันจะไม่แรง ก็เนี่ยคือที่ชาร์จเฉพาะของถ่าน สอง เอ กับ สาม เอ นะครับ อ่า ประจุไฟของตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็น สาม เอ เนี่ย จะประจุไฟเข้าไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ เออ เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวประจุไฟต่ำๆเนี่ย ค่อยๆดันไฟมันเข้าไป ดูซิว่าเจ้าโซนี่กับเจ้าไอตัวสีเขียวเนี่ย มันจะเข้าเท่าไหร่ แล้วลองมาจะลองเอามาทดสอบที่นี่ดูว่า discharge เมื่อประจุกับโซนี่ตัวนี้แล้ว จะได้ไฟ discharge ออกมาที่เท่าไหร่เนาะ เออ ลองใช้เครื่องโดยเฉพาะของมันเลยนะครับ เออ แต่ว่าก็ไม่น่าผิดพลาดอะไร เพราะว่า สอง ตัวนี้ก็ยังชาร์จได้เยอะเลย แปลว่าแบตเตอรี่ สอง ตัวนี้น่าจะ น่าจะไม่ work จริงๆ อ่า แต่เดี๋ยวลองประจุไฟแบบต่ำๆดูเลย โอเค ตอนนี้เราชาร์จเจ้าแบตตัวเล็กพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วด้วยเครื่องชาร์จของ Sony ซึ่งตัวนี้เขาจะประจุไฟด้วยกระแสต่ำนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์เท่านั้น เออ แล้วเดี๋ยวลองมา discharge ดูว่า ดูซิว่าพอประจุไฟแบบต่ำๆ กระแสต่ำๆแล้วเนี่ย มันจะประจุได้เต็มไหม หรือว่าแบตพวกนี้มันจะเสื่อมสภาพไปแล้ว ต้องบอกก่อนเลยนะว่าแบตพวกนี้คือซื้อมาใหม่ เออ ซึ่งราคามันก็ประมาณแบบ ห้าสิบ บาทอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันเสื่อมสภาพเร็วขนาดนี้ก็คือต้องบอกว่าไม่ควรซื้อมาใช้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ เริ่มต้นจากตัวนี้เลย เพราะว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้เลยนะ โอเค เข้าโหมด test ก่อนนะ โหมด test อย่า แล้วก็เข้าโหมด test ไปเรื่อยๆ ทุกอัน นะครับ ตัวนี้เราก็เข้าโหมด test ไปด้วย ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พอประจุไฟด้วยกระแสต่ำแล้วอ่ะ ผลมันเป็นยังไง มันจะดีหรือไม่ดีเนาะ อุ๊ เกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้นก็คืออยู่ๆมันก็เต็มอย่างรวดเร็วเลย ไปดู โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ซื้อมาก็มันเสียเงินเปล่าเลยอะ ดูนี่ สิบสอง ช่องสองนี่คือชาร์จ ไม่ ไม่ ไม่ได้เลยเลย มันมีสี่ก้อนนะแพ็คนี้ เดี๋ยวลองชาร์จดูเลย หมด test แล้วก็อีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวรู้เลยว่าสรุปแล้ว <laughs> มันจะได้เรื่องไหม เรียบร้อยครับ ไอ้เจ้าตัว สีเขียวคือเป็นแบตเสื่อมสภาพ <laughs> น่าจะเป็นแบตเสื่อมสภาพที่เอามาหลอกขายหรือยังไง เพราะว่า จะบอกว่ามัน มัน มันไม่ใช่ถ่านชาร์จก็ไม่ได้นะ เพราะมัน recharge นี่ มันบอกเลยว่า recharge ได้เนาะ แต่มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วจบเลยอ่ะ อืม นะครับ ก็ประมาณนี้